นางอภัชดาศรีพันธ์เกษตรกรตำบลแพงใหญ่ อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่ และเข้าร่วมโครงการโคก-หนอง-นาโมเดล ตามคำแนะนำจากพัฒนาชุมชนอำเภอเหล่าเสือโก้ก เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเข้าร่วมโครงการหนึ่งไร่ และได้เข้ารับการอบรมที่ศูนย์เรียนรู้พัฒนาชุมชน จังหวัดอุบลราชธานีเป็นเวลา ห้า วันจากนั้นเริ่มดำเนินการปรับพื้นที่เมื่อเดือนเมษายน และเริ่มปลูกพืชผัก ผลไม้ มีทั้งซื้อมาเอง แบ่งจากเพื่อนบ้าน ตอนนี้เริ่มเก็บผลผลิตได้บางส่วนแล้ว สำหรับโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี เพราะถ้าไม่มีโครงการนี้ ถึงเวลาเพาะปลูกเราก็จะไม่มีน้ำเพียงพอ แต่ตอนนี้เราสามารถนำน้ำจากคลองไส้ไก่ที่ขุดไว้ มาใช้ประโยชน์ได้ ใช้ได้ทั้งในการเพาะปลูกนาข้าวกับพืชสวน
สวัสดีค่ะ อภัสดาศรีทัน ตำบลแพงใหญ่ อำเภอเหล่าโสโกก จังหวัดอุบลราชธานี ก็ได้รับได้รับโครงการจากพัฒนาชุมชน อำเภอเหล่าโสโกก จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ ในปีในปีห้าสามที่เพิ่นแจ้งมาว่า ผู้ใดอยากได้โครงการโคก-หนอง-นา โคก-หนอง-นาโมเดล เพิ่นก็เลยว่าเออเจ้าของก็อยากได้เนาะอยากได้ก็คือตอบรับเพิ่นว่า เอาไร่หนึ่งเพิ่นก็ให้ไร่หนึ่งสินะเพราะว่ามีมีไร่หนึ่งก่อนก็เลยอยากทดลองเพราะว่าปกติแล้วเฮาก็เฮ็ดอยู่แล้วสินะ อันพวกพืชผักสวนครัวอิหยังเฮาก็เฮ็ดอยู่แล้วเฮ็ดกินเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่า เพิ่นเสนอโครงการนี้เข้ามา ก็ก็เจ้าของก็เลยว่า มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เฮาเฮาอยากจะเฮ็ดอยู่แล้วก็เลยก็เลยตอบรับเพิ่นว่า เอาเอาสินะตกลงเพิ่นก็เลยบอกเพิ่นก็เลยให้ให้ก็เลยเอาเพิ่นก็ไปอบรมอยู่ อบรมการเฮ็ดเนาะ การเฮ็ดอยู่ศูนย์เรียนรู้ของพัฒนาชุมชนศูนย์เรียนรู้พัฒนาชุมชนจังหวัด ประมาณจักมือห้ามือห้ามือเนาะก็ได้เอามา เอามาเฮ็ดเพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดให้ก็เริ่มเพิ่นเริ่มเดือน เดือนเมษาเนาะเพิ่นเริ่มจะจะมาขุดนั่นคือวันที่เก้าเริ่มวันที่เก้าแล้วประมาณ วันที่สิบสาม สิบสี่นี่ล่ะแล้วเบิดเพราะว่าเพิ่นก็หยุดเพิ่นก็หยุด อ่าเดือนเมษายนเนาะหยุดสงกรานต์นี่นะ หลังจากนั้นสิบห้ามื้อวันที่สิบห้าก็เริ่มปลูก ก็เริ่มปลูกต้นไม้ปลูกปลูกต้นนั่นต้นนี้จังซี่นะเริ่มปลูกไปไปซื้อมาปลูกแน่ ไปขอหมู่มาปลูกแน่ไปหาเก็บน้ำปลาน้ำหยังมาปลูกแน่จังซี่ต้นไม้ที่เฮาอยากได้เฮาก็ไปเก็บเอามาปลูกจังซี่นะ ก็ไปซื้อต้นบักพร้าวน้ำหอมแน่จังซี่นะไป เอามาปลูก ก่อนจังซี่นะตอนนี้ก็เริ่มเก็บผลผลิตได้บางส่วนเนาะเฮาปลูกหอม ปลูกบักเขือ เอ่อนั่นนะก็เลยได้เริ่มได้กินแล้วก็มีจังซี่นะแต่ว่าก็บ่ทันได้เต็มที่
โครงการนี้ดีบ่คะคุณแม่
โครงการนี้ดีค่ะ เพราะว่าตอนนี้คือน้ำเฮาก็มีนะนะน้ำเฮาก็มี ถามว่าตอนนี้คันสมมติว่าน้ำในนาบ่มีนี่ก็กำลังคิดอยู่ว่าเฮาจะไปซื้อเครื่องสูบน้ำสูบจากคลองจากคลองใส่ไก่เนาะเฮาจะเอาขึ้นมาใส่ในนานี่คือคิดคิดไว้แล้วนะคือตอนนี้ก็คือว่าน้ำตอนนี้มันแห้งเนาะมันมันมันเริ่มสิฝนมันก็เริ่มสิหยุดมาสองสามมื้อเนาะข้างบนมันก็น้ำมันมีก็เริ่มดำนาดำนาแล้วสองมื้อเนาะตอนนี้ก็คือจะเอาน้ำเขามาใส่นาให้มันเต็มให้มันให้มันบ่แม่แห้งบ่ให้มันมีหญ้าเนาะ
ประโยชน์ที่ได้จากคลองไส้ไก่ก็คือ อ่า สูบน้ำจากคลองขึ้นมาใส่นาที่เราเฮ็ดเป็น เป็นนา เป็นพื้นที่นาไว้ แล้วก็ปลูกผักปลูกหยังจั่งซี้แม่นบ่คะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ค่ะ ประโยชน์ที่ได้นี่ถือว่าคุ้มบ่คะแม่ที่กับการเข้าโครงการนี้อะค่ะ
คุ้มค่ะเพราะว่าหนึ่งได้ปล่อยปลาสองได้น้ำได้น้ำที่ชุ่มชื้นในบริเวณในบริเวณโคกเฮานี่เนาะในในบริเวณนาเฮานี่มันก็มันก็ซุ่มมันก็ซุ่มต้นไม้เฮามันก็สิสิใหญ่ไวจังซี่นะคือตอนนี้เบิ่งเบิ่งแล้วว่าในในนาเฮามันชุ่มแล้วตอนนี้เนาะแต่ว่าขนาดแล้งเฮาก็เตรียมวางแผนคือกันว่าเฮาต้องวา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 งน้ำนะเขาเอิ้นอิหยังเดินท่อน่ะนะเฮาเฮาต้องวางท่อน้ำมาจังซี่นะก็เสียน้ำจากบ่อนี่ล่ะบ่อที่มีอยู่ในนี่นี่คือมีบ่อแรกอยู่บ่อเดิมเนาะบ่อหนึ่งเนาะก็โครงการมาเฮ็ดให้อีกสองบ่อสองบ่อเนาะก็ถามว่าน้ำหลายบ่อน้ำอยู่ในบ่อเดิมบ่เคยบกคันเฮาบ่สูบขึ้นบ่มีบกก็ยังมีอยู่ตลอดแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ใน ในหนึ่งไร่นี่เพิ่นสิขุดให้สองบ่อบ่คะตามแบบเพิ่น
แม่นค่ะสองบ่อพร้อม
ตอนนี้ผลผลิตที่แม่ได้ขึ้นมาก็คือ มีได้ปลูกหญ้าให้งัวตามคันนา ปลูกพริกบักเขือ เหลือกินบ่คะ ได้แจกญาติพี่น้องอิหยังประมาณนี้อะค่ะ
เหลือกินเพราะว่าทุกมื้อนี้เนาะก็มีพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวอยู่เรื่อยๆเออมีเฮาก็ปลูกเฮาก็ปลูกไผ่ไว้แน่เนาะไผ่เริ่มได้กินแล้วเพราะว่าไผ่นี่คือมันบ่ได้กินปีนี้ดอกแต่ว่าปลูกไว้แต่โดนแล้วพี่น้องมาก็ได้กินได้ได้ได้กินอันหน่อไม้เนาะแล้วก็ปลูกบวบ
อ๋อก็ได้ได้ประโยชน์จากคลองไส้ไก่ที่เอาน้ำขึ้นไปรดจั่งซี้แม่นบ่คะ
อ่า แม่น แม่นก็ได้ประโยชน์ตรงนั้นแน่ก็ปลูกบวบไว้จังซี่นะ
ค่ะ
บวบก็เริ่มปลูกเนาะปีนี้ก็เริ่มจะปลูกหลายแล้วก็คือมันก็ได้เริ่มออกผลผลิตแล้วจังซี่นะแต่ว่าก็บ่ทันบ่ทันหลายจังซี่นะแต่ว่าปลูกหอมปลูกหยังนี่เฮาก็ได้แล้วจังซี่นะปลูกผักปลูกหยังเฮาก็ได้ขายแหน่แล้วบางบางอย่างจังซี่นะ
โครงการนี้แม่เฮ็ดแล้วมีความสุขหลายบ่คะแม่ ดีหลายบ่คะ
ถามว่ามีความสุขบ่ลงมาคู่มื้อตั้งแต่เริ่มเฮ็ดมื้อใดบ่ได้ลงมาเป็นอันว่าบ่เป็นตาอยู่ <laughs> ก็คือต้องลงมาลงมาหยังมาเบิ่งต้นไม้เฮาเออมันมันใหญ่แล้วเนาะเออมาเบิ่งต้นตะไคร้มาเบิ่งต้นนั้นต้นนี้มันเริ่มจะใหญ่ก็คือลงมาคู่มื้อคันยามว่างก็คือต้องลงมามื้อละสองชั่วโมงมื้อนี้ก็ลงมาแล้วประมาณสองชั่วโมงมาดำนามาสามข้าวมานั่นมื้อนี้ก็ขึ้นเมื่อมีแขกมาก็ขึ้นเมื่อขึ้นเมื่อบ้านเนาะก็ลงก็ลงมาอยู่ถามว่าลงมา กลางเว็นเนี่ยจะส่วนใหญ่จะลงมาอยู่พี้หลายกว่า เพราะว่ามันเย็น มันเย็นมันเริ่มจะเย็น เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะอยู่บ้านเนาะ
โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ประยุกต์สู่โคก-หนอง-นาโมเดล งบพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานี ได้ดำเนินการในรูปแบบการบูรณาการทั้งภาครัฐภาคเอกชน โดยเฉพาะในกิจกรรมการปรับแต่งพื้นที่สร้างฐานเรียนรู้ในแปลงตัวอย่าง มีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐที่มีเครื่องจักรกลสำหรับการขุดและปรับแต่งพื้นที่สนับสนุนเครื่องจักรกลเพื่อใช้ในการขุดและปรับแต่งพื้นที่ อีกทั้งยังมีบริษัทเอกชนร่วมสนับสนุนเครื่องจักรกลสำหรับการขุดและปรับพื้นที่ด้วยเช่นกัน ถือเป็นมิติใหม่แห่งความร่วมมือร่วมใจในการขับเคลื่อนโครงการดีๆ สำหรับการสร้างแหล่งเรียนรู้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ให้มีแหล่งเรียนรู้เพื่อใช้เป็นสถานที่เรียนรู้ และนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง เพื่อให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามารถพึ่งพาตนเองได้